ว่าบาปมันทำสวย รถเอาออกไม่ทัน แม่เราจะหาเรื่องซื้อรถใหม่แล้วไง ก็เลยไม่เอาออกเลย
มาโบเหรอ เอาไปเลย แย่ลุ้นเรียงตัวเรียงหน้าไปเลยครับแย่ลุ้น
ขึ้นเรือนะครับสี่ท่านสี่ท่านครับ
ได้ได้ลงมา ได้
นี่ไงถึงนี่บอกว่าไปกับพวกพี่เขา ไปไปไป ไปถึงนู่นเลย พ่อจมน้ำ ไม่นอนในป่า
สะพานลอยเดี๋ยวลงฝั่งนู้นมันจอดง่ายหน่อยพี่ฝั่งนี้มันจอดยากสะพานลอยฝั่งนู้นเลย
บอกอย่าไปที่รถผม
รอนะขอนไม้มันเริ่มเลย